ใครเคยเป็นบ้างเวลาดูพอร์ตทีนึงต้องเปิดกันหลายแอป แอปสีฟ้า แอปสีเขียว แอปสีม่วง ปัญหานี้จะหมดไป วันนี้ผมจะมาสอนกันครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงต้องเคย track พอร์ตกันทุกๆเดือน เอ๊ะ เดือนนี้ลงทุนกันเท่าไหร่นะ เปิดแอปนู้นแอปนี้บ้าง แล้วค่อยมารวมตัวเลขกัน กำไรเท่าไหร่ ขาดทุนเท่าไหร่ ยอดตรงไหม กรอกกันปวดหัวตาลายกันทุกรอบ ผมเองก็เคยเจอปัญหาเหล่านั้น จนมารู้ว่า Google เองก็มีฟังก์ชันในการดึงราคาของตลาดหุ้น จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ที่ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนรู้กัน โดยคลิปนี้ขอแบ่งเป็นสองส่วน สูตรการดึงข้อมูล และวิธีการใช้งาน Google Sheet ก่อนจะไปเรียนรู้วิธีการใช้งาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โดยในคลิปนี้จะสอนวิธีการดูทั้งหุ้นไทย หุ้นอเมริกา กองทุนไทย ทอง เรามาดูวิธีการดึงหุ้นสหรัฐกันเลย โชคดีมากที่ Google มีสูตรในการใช้งานให้อยู่แล้ว เพียงแค่เราใส่เท่ากับ Google Finance ตามด้วยชื่อตลาด โคลอน ตามด้วยชื่อหุ้น ใส่ลูกน้ำ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลที่เราต้องการ เช่นจากตัวอย่างเราใส่แค่ชื่อย่อของหุ้นก็ได้ มันก็จะ default ตลาดมาให้ เห็นไหมล่ะ ดึงราคาหุ้นง่ายนิดเดียว ส่วนใครอยากรู้ว่าดึงอะไรได้อีกบ้าง เราทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว จะเห็นว่าดึงข้อมูลได้อีกเยอะมากเลย มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างที่มันสามารถดึงข้อมูลได้แค่บางตลาดหลักทรัพย์เท่านั้น ที่หามาคือดึงในไทย แล้วก็ดึงในญี่ปุ่นไม่ได้ นอกจากนี้ยังดึงราคาแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะ เช่นดอลลาร์กับบาทไทย ต่อมามาดูวิธีการดึงข้อมูลหุ้นไทยกันเถอะ เดี๋ยวขอแบ่งเป็นสองวิธี วิธีแรกคือดึงผ่านเว็บ Yahoo Finance โดยวิธีนี้เราจะต้องไปที่ Extension และไปที่ App Script หลังจากนั้นนำโค้ดไปวาง โดยโค้ดจะเป็นเหมือนการสร้างสูตรใหม่ โดยกรอก ticker หรือชื่อของหุ้นลงไป โดยในเว็บของ Yahoo จะมีบอกไว้ในวงเล็บ ก็จะได้ผลลัพธ์ดังรูป แต่จะเห็นว่าวิธีนี้ไม่สามารถดึง ดี อาร์ แล้วก็ ดี อาร์ เอ็กซ์ ได้ จึงมาสู่วิธีที่สอง ดึงข้อมูลผ่านหน้าเว็บเซ็ต โดยวิธีนี้เราจะใช้สูตรของ Google Sheet เลย สูตร Import เอ็กซ์ เอ็ม แอล ที่ใช้ในการดึงข้อมูลของหน้าเว็บ โดยสูตรจะแบ่งเป็นสามส่วนได้แก่ ยู อาร์ แอล XPath และ Local ยู อาร์ แอล คือส่วนของลิงก์เว็บของเซต เราจะยกตัวอย่างเช่นดึงราคาหุ้น แล้วก็ดึงราคา ดี อาร์ เอ็กซ์ แบบนี้ จะเห็นได้ว่าเปลี่ยนแค่ตรงนี้ก็สามารถดึงราคาหุ้นอื่นได้ หลังจากนั้นมาดูในส่วนของ XPath กัน โดยถ้าเราใช้ Firefox สามารถคลิกขวา แล้วก็กดตรวจสอบตรงที่เราต้องการดึงข้อมูล หลังจากนั้นไล่หากรอบที่ชี้ไปยังที่เราต้องการ คลิกขวาและกดคัดลอก XPath ส่วนใครที่มีความรู้ด้าน programming หน่อย ก็สามารถดูที่คลาสได้ และเราก็เอาคลาสมาใส่ในสูตรตามตัวอย่างแบบนี้ จากนั้นประกอบสูตรเข้าด้วยกันดังตัวอย่าง เราก็จะสามารถดึงข้อมูลราคาหุ้น แล้วก็ ดี อาร์ เอ็กซ์ ได้ ส่วนวิธีดึงราคาทอง เราก็ใช้วิธีเดียวกัน โดยการ import เอ็กซ์ เอ็ม แอล จากเว็บสมาคมค้าทองคำ และสุดท้ายวิธีการดึงราคาจากกองทุน โดยเราได้เขียนสคริปต์เพิ่มมาให้แล้วในการดึงข้อมูล สามารถก๊อปไปใส่แอปสคริปต์ได้เลย โดยวิธีการใช้งานก็เพียงใส่สูตรที่สร้างขึ้นมาใหม่ เราก็จะสามารถดึงราคา เอ็น เอ วี ณ ปัจจุบันได้ ส่วนใครอยากจะดูว่ามีสูตรอะไรบ้าง เราได้รวบรวมไว้แล้วในชีทที่มีชื่อว่าทดลองสูตร มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว วิธีการใช้งาน Google Sheet ที่เราแจกกัน โดยกดคัดลอกแล้วก็กดอนุญาตทั้งหมด โดยเมื่อเข้ามาชีทก็จะหน้าตาแบบนี้ ซึ่งก็จะมีแดชบอร์ดไว้ดูเดือนปัจจุบัน มีกราฟย้อนหลัง โดยหน้านี้จะมีภาพรวมของพอร์ตต่างๆของเรา โดยชีทที่กรอกได้ก็จะมีแถบเหลืองๆทำสีไว้ ส่วนชีทอื่นๆก็จะเป็นชีท log เอาไว้เก็บข้อมูลย้อนหลังของพอร์ต โดยหลังจากคัดลอกแล้วเราอยากทำให้เป็นชีทของตัวเอง ให้ไปลบข้อมูลตัวอย่างในชีทที่มีชื่อว่า Folio Log ก่อน โดยวัตถุประสงค์หลักของชีทนี้คือการติดตามภาพรวมของแต่ละเดือน โดยช่องที่เรากรอกได้ก็จะมีชื่อของพอร์ต ชื่อสินทรัพย์ ราคาทุน แล้วก็จำนวนหน่วย ส่วน เอ็น เอ วี หรือว่าราคาปัจจุบัน เราก็จะมากรอกตามสูตร แล้วแต่ที่เราดึงว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทไหน ซึ่งเราก็จะนำมาคำนวณใส่ในช่องมูลค่าปัจจุบัน โดยการคูณแบบง่ายๆ ตามความเหมาะสม ในส่วนของหุ้นไทยก็เช่นกัน เราก็กรอกชื่อหุ้น ราคาทุน แล้วก็จำนวนหน่วย ใส่สูตรตามรูป โดยเราได้แยกช่องเงินสด แล้วก็กำไรขาดทุนเอาไว้ เพื่อเวลาดูมูลค่าของพอร์ต เราจะได้ดูได้ทางด้านขวา ซึ่งเราจะมีกราฟโชว์ว่าเราถือหุ้นอะไรมากที่สุด แล้วก็กำไรขาดทุนเท่าไหร่ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ โดยวิธีการเพิ่มหุ้นก็คือ ก๊อปแถวของสินทรัพย์ที่ต้องการจะคัดลอกหรือเพิ่ม หลังจากนั้นวางแล้วก็เปลี่ยนชื่อหุ้น หรือถ้าอยากย้ายจัดเรียงก็สามารถคัดลอกแล้วก็ย้ายช่องได้ในส่วนของกองทุน หากค่าไม่ขึ้น แนะนำให้ลองกดลบชื่อสินทรัพย์ดูก่อน แล้วก็กดย้อนกลับ การกระทำให้ชื่อหุ้นกลับมา มันก็จะสามารถโหลดข้อมูลใหม่ได้ หลังจากนั้นพอในแต่ละเดือนเราบันทึกสินทรัพย์หมดแล้ว ให้เรามาที่หน้าแดชบอร์ด ก็จะเห็นภาพรวมของสินทรัพย์ปัจจุบัน ถ้าเราต้องการบันทึก log เก็บไว้ เพื่อเปรียบเทียบกับเดือนอื่น ให้กดบันทึกตาราง ระบบจะนำข้อมูลมาแสดงผลในตารางแดชบอร์ดเพื่อเปรียบเทียบกับเดือนก่อนหน้า ว่ากำไรขาดทุนน้อยลงเท่าไหร่ แล้วมีส่วนของ Asset Allocation ที่ทำให้เห็นว่าในเดือนที่ผ่านมาเรามีการโยกย้ายสินทรัพย์ไปสินทรัพย์ใดเพิ่มขึ้นบ้าง หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อย ใครอยากแนะนำแลกเปลี่ยนหรือมีข้อสงสัยอะไร สามารถติดต่อมาทางเพจกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครอยากดูเครื่องมืออื่นๆอีก ตามไปดูสปอยที่เพจหรือเว็บไซต์ของเราได้เลย อยากให้เราอธิบายชีตไหนเพิ่ม สามารถเม้นบอกกันมาได้ หวังว่าทุกคนจะได้ไปลองใช้กับพอร์ตของตัวเองกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ